ตอนนี้ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ พระอาจารย์ปพนพัชร์จิระธัมโมนะครับ ได้มาถึงนะครับแล้ว ก็เดี๋ยวจะเริ่มนะครับ พิธีตามกำหนดการนะครับ ก็คือ พระสงฆ์ รับ บิณฑบาตนะครับ จากญาติโยมนะครับ ที่มาร่วมในพิธี กฐินนะครับในครั้งนี้ พระสงฆ์ที่มาร่วมในงานนะครับกฐินรับกฐินคราวนี้ก็นะครับ ก็ จำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด รูปนะครับ
ตานี้ก็ยัง หลวงพ่อก็ยังแข็งแรงอยู่เลย ยังยังเหมือนเดิม
ครับก็มีญาติโยมนะครับมาเข้าแถวนะครับ ถวายภัตตาหารนะครับ ให้กับ พระภิกษุสงฆ์
หรือไม่ก็ค่อยเปลี่ยนก็ได้
ครับก็พระอาจารย์ปพนพัชร์จิรธัมโมนะครับ ก็ได้เป็นประธานสงฆ์นะครับ รับ บิณฑบาตภัตตาหารนะครับ จาก ญาติโยมนะครับที่มาร่วมนะครับ ในงานกฐินสามัคคีเพื่อผู้ป่วยมะเร็งนะครับในครั้งนี้
เฮ้ยการวางเหรอ
ช่องใหญ่ช่องใหญ่ ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับของการมาร่วมทำบุญนะครับ ในงานกฐินสามัคคีเพื่อ ผู้ป่วยนะครับโรคมะเร็งของวัดคำประมง ญาติโยมก็ปรับปลื้มนะครับได้เห็นบุญของพระอาจารย์นะครับหลวงตาปพนพัชร์ ได้ มาเป็นประธานสงฆ์นะครับในกฐินสามัคคีนะครับในปีนี้ นะครับนี่ก็เป็นดรวิไลลักษณ์ตันติตระกูลนะครับท่านผู้อำนวยการสถานชีวาภิบาล อโรคยสารวัดคำประมงนะครับซึ่งเป็นสถานชีวาภิบาลต้นแบบนะครับ ให้การรักษาดูแลผู้ป่วยนะครับมะเร็งระยะท้าย แบบประคับประคองนะครับที่เรียกว่าเป็น palliative care นะครับ
พี่อูพี่อูวิ่งไม่ห่วงต่อมลูกหมากเลย
นี่คืออาจารย์ที่ไปพอกตาหรือเปล่า
อาจารย์ใช่อาจารย์สุพลค่ะ
ใช่ไหม พี่ก็ไม่แน่ใจไม่กล้าทัก ครับก็ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์จิตอาสานะครับก็ไปร่วมงานสมุนไพรแห่งชาตินะครับไปพอกตานะครับพอกเข่า ทุกคนคงรู้จักกันนะครับอาจารย์สกลนะครับ นี่ก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์อมรเดชนะครับจิตอาสาวัดคำมงจิตอาสาตัวจริงนะครับที่มาช่วยงานนะครับในด้านวิศวกรรมนะครับพัฒนาอาคารต่างๆนะครับให้กับทางวัดคำประมงนะครับ นี่เป็นคุณหมอโสพลนะครับหลวงพ่อโสพลนะครับซึ่งก็ เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลเต่างอยนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะเข้า ในขั้นตอนนะครับของ พระสงฆ์นะครับที่จะ สวดนะครับอวยพร ญาติโยม ตอนนี้เราเข้ามาในมหาวิหารนะครับวัดคำประมง ก็ เดี๋ยวจะเข้าสู่นะครับพิธี ในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยว